สัญญาณการปล่อยม้าได้ยกขึ้น มาออกแล้วน้องเจมเป็นตัวนำหมู่ก่อสร้างติดตามที่2ปาคุณปฏิภาที่3อวตารที่4การนี้น้องเจมจะเป็นตัวนำคุณปฏิภาติดตามที่2ไทเทเนียมที่3อวตารที่4หนุ่มก่อสร้างที่5ถัดไปวิเศษโอลาน ที่โค้งไป3ไทเทเนียมเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวนำไดอาน่าติดตามที่2น้องเจมที่3หนุ่มก่อสร้างที่4อวตารที่5ถัดไปวิเศษโอลาน ไทเทเนียมจะเป็นตัวนำที่โค้งไป2ออกทางตรงไทเทเนียมเป็นตัวนำหนุ่มก่อสร้างติดตามที่2ไดอาน่าที่3วิเศษโอลานที่4คารานีไทเทเนียมจะเป็นตัวนำวิเศษโอลานติดตามที่2หนุ่มก่อสร้างที่3คารานีวิเศษโอลานแรงมาทางด้านในหนุ่มก่อสร้างแรงมาทางด้านนอกวิเศษโอลานแรงมาทางด้านในหนุ่มก่อสร้างแรงมาทางด้านนอกหนุ่มก่อสร้างเป็นตัวนำ ไอ้เชียร์ขาดใจขาดดิ้นไอ้ว่องนี่มันแต้มถามว่าไอ้ว่องนี่แต้มเบอร์2